สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้เป็นคลิป episode สุดท้ายแล้วสำหรับการนำเสนอกิจกรรมที่พี่โอได้ไปร่วมงาน Beauty Awakening ครั้งที่ 1 เป็นงานจัดการทดสอบ ศิลปิน ต้องเรียกว่าเป็นศิลปินก็ได้ ก็อีกในหนึ่งก็คือช่างทำผมที่ใช้ศิลปะในการ ทำผมลูกค้าต่างๆนะครับ ในที่สุดพวกเขาทั้ง 8 ก็ทำได้สำเร็จ และคลิปนี้พี่โอได้ไปถ่ายขึ้นมาในวันพฤหัสบดีที่ 6 สิงหาคม 2563 และน้องเบสหนึ่งในช่างทำผมในคลิปนี้แหละ เป็นผู้ที่ทำการตัดต่อและใส่สีสันใส่เอฟเฟกต์ใส่ดนตรีประกอบให้กับคลิปนี้ขอบคุณด้วยนะครับ เชิญติดตามชมได้เลยครับ และแล้วก็มาถึงโรงแรม The Cape ศรีราชาแล้วครับ โรงแรมเคปราชา ครับ และนี่ก็คือสถานที่ทำการทดสอบ ช่างผมมืออาชีพนะครับ นี่เรามาอ่านป้ายก่อน Beauty Awakening หลักสูตรนักออกแบบทรงผมมืออาชีพสถาบันแรกของโลกที่พัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการ DAL Dynamic Active Learning พี่คนนี้ตกงาน 0% รับประกันเงินเดือนขั้นต่ำ 20,000 บาท พี่คนนี้ชื่อพี่จับนะครับ ครั้งนี้เหมือนกัน แล้วตอนนี้ ช่างผมกับ ในแบบนางแบบกำลังเตรียมการกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเก้าอี้ต่างๆ เหล่านี้จะเป็นที่ใช้ทดสอบ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ช่างทำผมทั้ง 8 ท่าน แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่ของคณะกรรมการนะครับ ครับตอนนี้พี่โออยู่หน้าห้องสอบของ Beauty Awakening นะครับ Beauty Academy ของพี่จับ จากสถาบัน Hair Experts นะครับ เราอยู่กันที่ตอนนี้มาใช้สถานที่ห้องอาหารใหญ่ของโรงแรมเคปราชาศรีราชาชลบุรีครับ และพี่จับก็กำลังคุยกับคณะกรรมการและ ข้างในนั้นก็จะมีการทดสอบ ตัดซอยผมของนางแบบอยู่นะครับ พี่โอเป็นนายแบบก็จะไว้รอในช่วงต่อไป ติดตามชมคลิปต่างๆที่พี่โอเล่าเรื่องเป็นพอดแคสต์นะครับเล่าเรื่องมาร่วมกิจกรรมนี้ได้ที่อุ้ย ขาตั้งมันไหลครับพื้นมัน เลอะน้ำ ติดตามกิจกรรมนี้ได้ที่ youtube.com/OKnitithep นะครับ
โอเค เริ่มได้เลยครับผม
ชอบทรงผมนี้ไหมครับ
ชอบครับ
บอกช่างไหมครับว่าให้ทำยังไง
บอกครับบอกครับให้เอาแบบ
แล้ว
request แค่สีทองเฉยๆครับไม่อะไรมากครับ
อ๋อ นี่ครับคนนี้ก็คือลูกค้าของช่างเบสนะครับ
ครับผม
ขอเป็นคลิปนะครับชอบทรงนี้ไหมครับ
ชอบไหมชอบครับพี่
ช่างชื่ออะไรครับ
ช่างมุกครับช่างมุก
อ๋อครับเป็นทรง
เวลาไปสอนขับบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยมันจะชัดดี
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วไปต่อท้ายแถว
เรียนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ในระหว่างที่เรียนมาเนี่ยเราจะพบว่าเจออุปสรรคมากมายนะครับ เรียน1เดือนแรกก็เจอสถานการณ์โควิดทันที ก็ต้องปรับหลักสูตรทันทีเป็นหลักสูตรออนไลน์ หลังจากที่สถานการณ์ดีขึ้นก็เข้ามาสู่การเรียนในภาวะปกติต่อไปนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เด็กทุกคนจะต้องแสดงผลงานที่เรียนทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของการเตรียมสี การตัดฟอยล์ การ styling การตกแต่งทรงผม หรือการแต่งหน้านะครับ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ทั้งหมดที่เด็กนักเรียนได้เรียนมา ได้โชว์ผลงานของเราในวันนี้แล้วนะครับ ในนามของสถาบัน Beauty Awakening ขอกราบขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ทรงคุณวุฒินะครับ ที่ให้เกียรติเราในวันนี้ขอบคุณครับ
ครับและแล้วก็เป็นอันจบเรื่องราวประทับใจที่พี่โอเล่าให้ฟังถึงการที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ในครั้งนี้นะครับวันที่ 5 ที่ 6 สิงหาคม 2563 มีกันทั้งหมด 5 คลิปก็คือคลิปเล่าเรื่องนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วก็อีกคลิปสุดหนึ่งเป็นคลิปพิเศษก็คือคลิปที่พี่โอกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ร่วมเดินแบบบนพรมแดงครั้งหนึ่งในชีวิตร่วมกับนักเดินแบบอาชีพด้วยนะครับรวมทั้งเดี่ยวเปียโนอาชีพน้องอเล็กซานดราด้วยขอบคุณ 92cfm.com FM 92 ชลบุรีนะครับสถานีอารมณ์ดีพี่ตู่ไวยพจน์ปานเมธานีและน้องโจ่งขอบคุณพี่จั๊บสถาบันออกแบบทรงผม สถาบันสอนศิลปะการออกแบบทรงผม Beauty Awakening และ The Hair Expert นะครับขอบคุณน้องเบส น้องสุด หล่อของพี่โอและก็เป็นแมวมองในการชักชวนพี่โอมาร่วมงานนี้ด้วยขอบคุณน้องนุ้ยที่ทำพี่โอให้หล่อสดใสวัยรุ่นนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันและกด subscribe ไลค์วิวแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับชอบให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องของสะสมเรื่องกินเรื่องเที่ยวหรือประสบการณ์ที่ได้ไปร่วมกิจกรรมต่างๆมาแบบนี้ ก็ ชอบใจก็สามารถคอมเมนต์หรือมีข้ออะไรสงสัย สามารถแสดงความคิดเห็นได้ด้วยคำสุภาพนะครับหรือจะมาเป็นเพื่อนเฟซกันคุยกันในเฟซส่วนตัวก็ได้ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep และเฟซพี่โอเองชื่อ facebook.com/nitithepok นะครับ ติดตามกันทั้ง YouTube ทั้งเพจและทั้ง Facebook ครับถ้ายังไงอยากจะคุยกันสดๆก็สามารถคุยกันในแชท Messenger หรือจะมาพบกันในไลฟ์ YouTube นี้ประมาณเดือนละ 2 ครั้งก็ได้ส่วนไลฟ์ใน Facebook ก็เยอะหน่อยนะครับ ถ้าไม่เจอคลิปใหม่ยังไม่เจอไลฟ์ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเพื่อความบันเทิงได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณสมาชิกที่ติดตามกันมา 1,500 กว่าท่านและ คุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังจะช่วยให้พี่โอได้เป็นยูทูบเบอร์อาชีพนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่ร้อยชั่วโมงเท่านั้นขอบคุณจริงๆครับย้อนกลับไปดูคลิปอื่นๆกันด้วยนะครับคลิปใหม่ๆรอดูกันด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร